การเผชิญกับความผิดพลาดที่ไม่คาดคิดในชีวิตคือเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากกว่าที่เราเคยคิดไว้มีคนบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในเมื่อมองไปในความลึกของเรื่องราวนี้มันก็สามารถเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อชีวิตและความสัมพันธ์ของเราได้อย่างแท้จริง ในวันหนึ่งชายคนหนึ่งจากประเทศมาเลเซียได้เผยเรื่องราวของชีวิตส่วนตัวที่น่าอึ้งและน่าตกใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ไม่คาดคิดและไม่ควรเกิดขึ้น ชายนี้ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศกับคนที่ใครก็คิดไม่ถึงคือพ่อตาของเขาเอง และนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านของภรรยาของเขา เริ่มต้นจากวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เว็บไซต์ World of Us เผยเรื่องราวของชายนี้ ซึ่งได้เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงบนโลกออนไลน์ชายนี้ได้เผยว่าเมื่อไม่นานมานี้ภรรยาของเขาเพิ่งจะคลอดลูกชายคนแรก และได้ไปพักอาศัยที่บ้านพ่อแม่ของเธอ ซึ่งเป็นเวลาที่เขาต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลภรรยาและลูกน้อย แต่ในขณะที่เขากำลังทำงานบ้านมีเหงื่อออกและรู้สึกร้อน จึงได้ถอดเสื้อขึ้น ซึ่งไม่คาดคิดว่าพ่อตาของเขากลับเข้ามาประชิดตัวและเริ่มสัมผัสร่างกายเขาในลักษณะที่ยั่วอารมณ์ทางเพศ ชายนี้ได้ยอมรับว่ารู้สึกตกใจ และพยายามปฏิเสธ การกระทำของพ่อตาแต่ร่างกายของเขาไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะเขาไม่ได้มีการสัมผัสสิ่งนี้มานานถึงห้าเดือนหลังจากที่รู้ว่าภรรยาตั้งครรภ์ ผมพยายามจะผลักเขาออกไป แต่ผมไม่ได้ทำมาห้าเดือนแล้ว ถ้าคุณเข้าใจที่ผมพูด เขาได้กล่าว ในที่สุดชายนี้ก็ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพ่อตาของตัวเองแม้ว่า เขาจะรู้สึกอับอายและกลัวต่อเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ยอมรับว่ารู้สึกพึงพอใจในช่วงเวลานั้น จึงนำเรื่องนี้มาปรึกษาผู้คนบนโซเชียลมีเดียหวังว่า จะได้วิธีการหลีกเลี่ยงการเผชิญกับเหตุการณ์นี้ซ้ำอีกครั้ง แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งที่ถูกต้องและผิดมีคนบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่มีคนบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นและมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์และความเป็นธรรมดาของครอบครัว จึงเป็นเรื่องที่ควรมีการพูดคุยและวิจารณ์อย่างลึกซึ้ง คุณคิดยังไงกับเรื่องราวนี้ คุณเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาหรือเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ชวนพูดคุยกันในกลางคนเข้าไปด้วยนะครับ